สวัสดีครับเพื่อนๆ ผมเจิ่น จาไมก้านะครับ วันนี้ผมจะมา test เหยื่อเลื้อยนะครับ ตัวใหม่ของผม 4.5 เซนนะครับ เห็นไหมตากล้อง
เห็นครับ
นี่ครับ จะเป็นเบ็ด1โอนะครับ จะขนาดกำลังดีครับ ไม่เล็กไม่ใหญ่ ดู action ครับ จุ๊บแจงนะครับ ชื่อเขาจุ๊บแจงยางครับ action เลื้อย น้ำหนักดีครับ ตีไกลแบบไกลมากครับ แต่น้ำก็เลื้อยเลยนะครับ ไม่ทราบว่าตากล้องจะเห็นเปล่า
เห็นอยู่ครับ
คือถ้าใครชอบน้ำหนักดีตีไกลครับ สะใจแน่นอนครับ เหยื่อผมจมน้ำนะครับ ถ้าตีขาดแล้วอ่ะเพราะผมเน้นคือน้ำหนักดีตีไกลตีพุ่งครับ นี่ตากล้องเห็น action ไหมครับ
เห็นครับ เห็นครับ
ผมไม่ต้อง jerk คันเลยนะครับเพื่อนๆเห็นไหมครับ นี่ครับ ดูครับ action แบบ อย่างนี้ยังไงก็โดนครับนี่ครับลากขนาดนี้ยังนี่ครับ เป็นไงครับ ถูกใจไหมครับ เดี๋ยวก็ไวๆนี้ครับ จะออกสู่ตลาดแน่นอนครับ ฝากไว้ด้วยครับเหยื่อยางจาไมก้าครับ นี่อีกหนึ่งทางเลือกของเพื่อนๆ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนครับที่รับชมครับผม